่าลืมฝากไปแชร์ให้ในเดืองห่งขางนี่กันด้อันนี้สบายดีอันนี้วันนี้ได้มาเยี่ยมยามครอบครัวของนางรอดอ,อดเนาะอยู่บ้านเกินใตเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้พวกเขาเนี่ยอ่ะเข้าไปกดแชร์ให้แน ตอนนี้พอดีมีทางบ้านเนาะเพิ่นส่งเข่ามาให้เนาะส่งเข่ามาให้เพื่อขอคมช่วยเหลือให้แกนังหลอดตอนนี้พวกเขาทีมงานเนาะช่วยเหลือเลยบันเท้าทุกหรือว่าสมคมช่วยเหลือบันเท้าทุกหรือว่า,าทีมงานสสาไกลเจเจ้าฮูดีได้ลงมาพื้นทีลงมาช่วยเหลือเนื่องจากว่าเพิ่นได้ขอคมช่วยเหลือว่า ว่าอ่ามีครอบครัวนางหลอดนี่เพิ่นได้ส่งคลิปเนาะเดี๋ยวชิเปิดคลิปให้เบิ่งน้ำกันเนาะอันนี้เป็นคลิปที่เพิ่นส่งมาเลยเฮากะอดที่จะสงสารบ่ได้เนาะมื่อที่เพิ่นส่งมากะทั้งห้องทั้งให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่วย งานของพวกเราเนาะเพื่อว่าได้ออกเดินช่วยสังคมสิเป็นจังไดีกค่ะเนาะเพราะว่าหลานคิดรถตับวันที่31เนาะเกิดปฏิกิริยาเกิดใหญ่ตับแล้วผูกก่อนี้นี่เขาก็บ่มาเบิ่งหยอกเบิ่งแงเขามาเบิ่งแต่ด้ามือมือที่2มาเขาก็ปะเฮาแล้วให้เฮาเบิ่งเพราะว่าค่ายามันก็แพงมือนึง2ล้าน2ล้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ฮู้สติเลยว่าหลานไฟติดจังได๋สิ รอดบรอดหมอเป็นกระบาให้คำตอบได้เนาะมาหลานคอยรอดบอขอความช่วยเหลือแดเพราะว่าเราบุกงุสตรีเลยนะได้สามสี่มือแล้วเดี๋ยวนี้น่ะกับป็นอยู่นี่นอนเป็นจะสา,านิหาอยู่นี่น่ะเะเพราะว่าเงินซื้ออยู่ซื้อกินก้นี้เงิงนเด็กนไหยก้อนนี้เพราะว่าบุมมีเงนินปินขวดแล้วก็มาขอหมอเป็นอ๋อเนาะขอหลานอ๋อเพราะว่าบุมีเงินแล้วมาขอหลานออแก่ขอหมอ เงินสิจ้างค่ารถเมือกันยังบุมีแล้วขอบคนเสื่อเหลือน้ำในหลายคนเดอ้อคือแด่เจืกุญกับคอบครเสื่อเหลืาน้นอคลิปนี้นั่นก็คือเพื่อนคลิปทรงมหาห้และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุเนาะเมื่ออุบัติเหตุมีสองดงอา้าผู้ผู้นี้เนาะผู้นี้กับผู้นี้ถืออุบัติเหตุสองคน มื่อนนมืออุบัติเหตุลูกเก็บบ่เก็บบืะเก็บคางได้หยิบคางเนาะหัวกระแตกสิแล้วอีกคนหนึ่งคือตามที่คลิปเลยเนาะคือบบได้สติตอนนี้แมนเมดเงินคนคูก่อนณลนีกับโบมหาพิอพแล้วซ้ำโบหนำทานหูโบวาบานางหลอดนี่ตอนนี้แล้วกับโบได้มีเหอนอยู่ บได้มีเงินอาศัยบได้มีบอนที่ว่าจะเอาลูกบบมีฮอดเงินที่สี่สี่ทรงปั่วลูกต่อเนาะเนื่องจากคู่กรณีทิมเงินให้เท่าไหสองล้านวะได้ยินสองล้านแล้วก็แล้วไปเลยเพราะว่าเพิ่นว่าบบมีจังสัรคีแต่ว่าเฮาผู้นี่เพิินกับนางหลอดนี่ว่าขโมดซะเฮือนที่อยู่กับโบมีเพราะว่า ช่วงหนึ่งได้ไปไ้ซีิตัวเองไปหาเงินลงทุนกับการเหตุไม่เหตุอย่างต่างๆแต่ว่ามดโตเงินที่อยู่กับโบมีตอนนี้บอนอยู่โบมีเอยียงกับโบมีโบมีจักยางซ้ำโบหนำมาถึกลูกกกว่าลูกเยี่ลูกกกซ้ำโบหนำมาถึกลูกกกเกิดอุบัติเหตุคววมเสียกินแหงเพนเหตุเวียกเิ่นบ่ เฮ็ดเวียกความสิได้กินแหงซ้ำบนนำลูกมาเกิดอุบัติเหตุจังสิเฮ็ดให้ผู้ที่เป็นแม่นี่บ่หู้สิเฮ็ดนเนาะเฮากะได้แต่เห็นและเวทนาแล้วก็สงสารเว่าไงๆๆตอนที่เราเราก้าวเข้ามาแล้วโทรหาเขาเมื่อที่ว่าเรา บอกเขาว่าสีเอ่ลูกเมือแต่เฮือนชิยูกันยังโบมีได้มาอาศัยเฮือนของผู้เป็นเมตู้แต่ว่าเป็นเฮือนเมตู้นี่ก็หลายคนพ่ลึกเนาะเขามาอยู่นี่หลายคนพ่ลึกหลายหล,ลายอิลีเ่เต็เเมเฮือนไปเลยแบบโบฮู้ว่าไผ่เป็นไผ่เลยนะตอนนี้เพื่อนกับมาอยู่อยู่นี่เฮาก็เลยว่ะโบมีอันชีซอยกันเลยว่าเออสีมา ไล่ชดให้สังคมช่วยเห็นใจหรือว่าคู่กรณีช่วยเนาะช่วยมาเบิงแยงกับบ่ได้ถึงขั้นวายังบ่ได้แรนคดีอย่างเนาะเพราะว่าบอกไปแล้วเพิ่นบบบอกหาพิ่ซอบไม่อย่างบอกหรือว่าเพิ่นวาเพิ่นปัดจังไ๋เพิ่นปัดคว่ำว้ว่อืออือฮ เลขบัญชีของเราเป็นนี้เฮาจะจะทรงเลขบัญชีทีว่าปักมุดไว้เนาะเลขบัญชีนี้เป็นของนาา้าสาวแต่ว่าแม่เพิ่นกับบมีเลขบัญชีแต่ว่าเป็นน้าสาวที่ว่าอาศัยอยู่น้ากันทุกมื้อเนาะเออมีอย่างกะให้โอนเข้าบัญชีของน้าสาวเพิ่นได้พอตอนนี้ยากเอาลูกไปป่วยข้างบ่อยากมีความหวังเนาะเป็นลูกกกอีกกําลังได้กินแห้งมันบ่ ว่าเอาแม่ขอมาเบ้ามาเบ้ามาอยากเบ้ายังเว้ามาอยางเบหรือยังมาเบ้าพนราะว่าลูกเต่คนนี่เมนลูกน้อยบ่ได้หี่ลูกได้นน่บ่เมนผู้อื่นได้นน่ลูกเราลูกเราหมดเลยนี่ซีห้าคนนี่ลูกเราหมด

่อน่นปปวอนห่งเบิดเบิดเงินท่าเบิงอัมม่อบบบ่๊อบหดบบเรื่องเรื่องของเงินทั้งหมดผ่านมานี่หมดเงินเท่าไรเกตล้านละอยู่บ้านอันนั้นเด้อบ้านเกินบ้านเกินอย่างอันนี้ บ้านเกิน<ไ>ใต้เด้อตอนนี้เมืองโทรคมแข่งังจังหลังตลาดเนาะอันนี้แมนลูกผู้นี้แล้วก็มีผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก็แมนลูกคนหมดผู้นี้แมนผู้ที่วา่า <ไ Christine. S 1> เกิดเกิดอุบัติเหตุน้ากันเนาะผู้ที่เกิดอุบัติเหตุน้ากันเมื่อน,น,นั้นหันอ่าผู้ผู้แสดงเกิดอุบัติเหตุน้ากันเมื่อนั้นหันสองน้องอายถึกอุบัติเหตุแต่ว่า ผู้เป็นน้องนี่อาการคร้ึ้้นแล้วแล้วก็ได้มีการยิบค้างบอกหัวแตกสิแต่ว่าผู้นี้บบได้สติสัำบนำได้เอากลับมาบ้านรอภาว,าน,าาาวานาีงยังมีหวังอยู่บอกไหมยังม,งม,งมีแต่ว่าบบมีเงินเนาะอืม อมีตู้กับโอ้เงินกับคนอยู่หลายอิลีเงินครอบครัวหลายคนซาบมนมาเจอจังสีตอนมือแรกที่ว่าเพนส่งมาอ่าเอ้ยนั้นส่งมากะว่าโอ้ยบ่หู้สีาลูกไว้ใส่ออกหม้อว่างไงขึ้นแรกๆลูกต้องมดเม็นบะต้องต้องมดต้องเออ ว่าไงไงหาบอนตายใส่กันยังขึดยากว่าสชีะเออเพราะว่าเฮือนกับโบมีเอียงกับโบมีใส่ใน,นอเอม,มืเ่มออมกเเงนนชีวิตจะาาละมือกอะเฮือนพันยูแถไวไหนเขากรบโบมันค้นแถวนี้นอะเดี๋ยวเขาสิอ่างเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรไว้ทั้ง หลังไม้หรือว่าให้เอ้ยไปคอมเมนต์ให้เนี่ยเบอร์โทร,โทรเออคอมเมนต์ให้เนี่ยเบอร์โทรพวกเจ้าฮ่ะแหละมแมนเขาขอให้ภาวนาได้กิ่นแห้งผู้เดียวเนาะเพื่อต่อชีวิตน้องๆคันมีผู้นี้อยู่น้องๆเรานี่กับซิเมนมีคนซอยเหือซอยแหงเนาะ<ท>เห็ดเวียกเห็ดเนี่ย แต่อันนี้แม่นี่ได้จับลูกไว้จังซีหมดคืนเลยวะเ่ะรายังสติแต่ว่าเราเเราเห็นออขอย่ำคืนเดอ้ออันนี้แมนเมื่อนี้เขาได้มาเหอนอ่ะเออหลอดซึ่งมีการขอความ่วยเหลือมาเนาะอ่าให้เบิ้งคลิปอีกครัง้ง ลูกซ้ายของเราได้เกิดอุบัติเหตุนี่สองคนสองไอ้น้องแล้วให้เบิ่งคลิปเอาเนาะแลขอความเสียเหลือนำเดือดเป็นจังไงกเนาะ เพราะว่าหลานรถตับวันที่สามสิบเอทเนาะเกิดปฏิเหตุเิดง่ายตั้มแล้ผู้กรณีนี่เขาก็บถมาเบิ่งเหว่เบิ่งแงีเขามาเบิ่งแต่ด้ามือมือที่สองมาเขาก็ปะเขาแล้วให้เขาเบิ่งเพราะว่าค่ายามันก็แพงมือหนึ่งสองล้านสองล้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังบุ้งบุ้สติเลยหลานคอยติดยังแบบทิดรอดหรือบรอดหมอกเป็นกระบอกห้คอตอบได้เนาะว่าหลานคอยสิรอดบ่ ขอคนซสื้อเลือแดเพราะว่าเราบุ้งสตีเลยนะได้สามสี่มือแล้วเดี๋ยวนี้นะ่ะรับเปลี่ยนอยู่นี่นอนเป็นจัสมินค่ะอยู่นี่นะ่ะเพราะว่าเงินซื้ออยู่ซื้อกินก็มี่เงนินเตี้ยแดงไหนก็มีเพราะว่าบุมีเงินปินปวดแล้วก็มาขอหมอเป็นออ้ออเนาะขอหลานโอเพราะว่าบุมีเงินแล้วมาขอหลานโอ้แก่หมอเนาะเงินสิดจ้าง่ารถดเงินป็นยังบุมีแล้ว ควเสหลือนหลายคนเด้อเก็ขอเสหลื้คก็เห็นกนหอันแคลิปนี้ก่ะแมนคลิปที่ว่าเพลินขอความเลือเข้ามาและทรงไม้เฮาแล้วกะนี่คือเป็นแมูู่เกี่ยวหันเท่าอย่างเกาะเท่านุมน่มเนาะอายุสิบเก้าปีมือน,นั้นกับแมนหน้าจะไปเวียกกับน้องไปเวียกกับน้องแล้ว ขี่รถออกไปแล้วไปเกิดบัติเหตุแล้วอาการน้องหันไข้ขึ้นแต่เท่านุ่มหันกับโคโม่าอยู่ห้องไอซแล้วคู่กรณีหันกรแมนได้เอาเงินให้แต่สองล้านกีบซึ่งมันเป็นการซอยอย่างโบได้เนาะโบได้เกือบ,บว่าบได้เลยแหละเงินเงินสมัครีแต่ว่าสมะป่วโลกแบบนี้เอ,อือน อาการสาหัสแบบนี้ผู้เป็นแม่นี่เป็นน้าสาวนี่ก็เลยว่าขอความเสวยเลือของพวกเขามาในการทรงคลิปมาเขาเห็นแบบหู้ซึกเป็นแต่อิตนเพราะว่าผู้เกี่ยวนี่เฮือนกับโบมีไปเหตุเวียกมาไปลงทุนการฆ่าไหม้บ่ออย่างต่างๆแล้วธุรกิจกับเจ๊งบอลยูบอลเซากับโบมีได้มาอาศัยเฮือนของเมตุเนะาะซ้าบ่อนำลูกกับมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ ลูกผู้นี้แมนได้กินแห้งได้อาศัยได้แบบได้พึงกะว่าได้เพิงแล้วยังมาโซกให้มาเกิดเกิดแบบนี้ซ้ำโบนํมโบมีเงินที่จะเอาลูกไปโตหรือว่าสู้ที่จะปินป่วลูกให้เซ้าเนาะเพิ่นมีลูกทั้งหมดห้าคนผัวก,ก็เป็นกรรมกรต่อไปเพิ่นกะจักสีสู้จังใด เพิ่นก็นเลยว่าขอความช่วยเหลือเฮามาแม่ละอันนี้แม่เลขบัญชีของครอบครัวเพิ่นเองเนาะผู้ใดที่ว่ามีจิตใจอยากช <c oughs> ่วยสุกยูหรือว่าอุดหนุนน้ำจิตน้ำใจเพิ่นให้เพิ่นดึงเอาลูกเพิ่นกลับคืนมาฮแหละเพิ่นภาวนาอยากอยากไปห้องหมออีกข้างอยากมีเงินแล้วอยากสู้วะชีะ้ซะ ถ้าผู้ใดชวยได้เนาะหรือว่าถ้าวาคู่ก่อละนี้ที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วเอ็นดูสงสารกระ่วยกรุณาเบิงแยงอีกข้างหนึ่งเนาะหรือว่ามาปินป่วจังสิให้น้องคนนี้ได้มีอนาคตอีกข้างแล้วกําลังสิมีอนาคตแต่ว่าอุบัติเหตุเหตุให้ตัดอนาคตปกติแล้วเป็นคนคำหูบ่ เป็นคนคำหูนน้น,นะใดเลีนะเ้ยงพอเลี้ยงแม่อ,มอ่กะอยากให้บุญน้องที่ว่าเคยเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เบิงน้องเบิ่งนุงหันให้บุญตัวนั้นกลับมาค่ามาจูนแล้วคืนซะให้ทุกคนที่ว่าเบิงในคลิปนี้เนาะหนึ่งพันกว่าคนเนาะกดไลค์กดแชร์ ให้ทรงผลบุญทีว่นน้องคนนี้เคยเป็นเด็กคำหู้เด็กกระตันยูเคยเฮ็ดเวียกซอยพอ่อซอยแม่เลยให้ให้กับคืนหนุนแล้วให้ได้มาซอยแล้วคืนว่าชีซะอันนี้เฮาก็เปลี่ยนแต่แหงทรงข่าวว่าอยากเป็นสะพานบุญทะแหละให้ทุกคนว่าเออเป็นแหงให้ครอบครัวครอบครัวนี้ให้ข้าเจ้าได้มีหนทางสู่ต่อซาถึงว่า จะโบหลายก็น้อยกันยังดีที่ว่ายังยังพอมีแฮงสู่ต่อเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยลองเอิ้นลูกค่ะว่าเมื่อนี้เอ้ยมีเงินอยู่ประมาณสาวล้านเอ้ยลองเอิ้นลูกเบิ้งเอื้อนลูกพอมีหวังไหมเอ้ยนุ่มเด้อเอิ้นมาซอยเหลือลูกเมื่อไหร่ลูกไม่เป็นมาซอยเหลือลูก ไอ้นุงม่มีเิกินปวอลูกองอยวลูกก็ได้มืนตา่ได้มารด้วยกดีใจวะดมีมีการตอบสนองอยู่ได้มีปฏิกิริยาอยู่บอกลูกสู้เด้อแม่ก็สู้เด้อแม่หันก็สู้ ผู้เป็นแม่เนาะเห็นลูกเก็บทรมานเบ้าผู้เป็นน้องกับคำฮู้เด้อแม่กับเมยอยาชุพากันดื้อหลายเด้อลูกเด้อดื้อดื้อมือน่าดื้อแล้วมือน่า,นาอันสาวไกลบ่ซื้อขนมมาต้อนได้เออม,มือน,อน่า,นาคันคำฮู้เลยซื้อขนมมาต้อนอีก แม่นี่กระซงเฉมเมยเติบเพราะว่าต้องได้จับแขนจับมือเราไวเราต้องได้ถือหมัดไว้จังซีเนาะตีนกระถือมัดไวถามบบ่มัดแล้วเราป่ว,ปวงเราจะดึงถอดสายออกซิหรือว่าถอดสายอย่างต่างต่างออกตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านเกินเดิมบ้านเกิน่ก็บ้านเกิน,บ,น,กนบ้านเกินใต้เนาะอ่าบันซีออกซ้อ,อย่างบันซีออกซอติกมานันทีสิปะ เอ,อยู่ตามทั้งลุมเลยเนะาะปักมุดหายเป็นบัญชีของนัาของอาของนักสาวเออที่ว่าอยู่ของครอบครัวเพื่อน่แหละเนาะอยู่ในเฮือนเดียวกันเนาะอันนี้แมนเฮาบ่มีส่วนเกี่ยวเนาะเป็นบัญชีของครอบครัวเพื่อนเองเนาะมีแต่ว่าถ่าว่าได้แล้วก็ให้แม่นี่เขี่ยวออกไปรักษาลูกซะเขี่ยวพาลูกไปห้องหมอคืนเนาะอ่าห้พาไปห้องหมอคืนอยียงกะ เขาก็เขาคิดว <first> ่า <Wow. S 1> ในนี้ม oh. ันม <No. S 1> uh, ันม <laughs> so re so you know, really ันมันต้องมีคนซอวยหลายแล้วแหละอืมต้องมีต้องมีจกคนที่ซวยจ้าแหละเขาเชื่อว่าพลังบุญของน้องที่ว่าเคยเลี้ยงคอเลี้ยงแม่มันจะกลับมาสู้มุหนุนเราคืนให้เรากลับมาเป็นคนอีกครั้งเนาะเขาเชื่อเชื่อแนวนั้นถ้าว่าเป็นคนแล้วก็ให้เราเฮ็ดดีต่อไปนี่แหละคนคนดีมันมันบมีเมืองเมืองแบบ มันบูดดอกคนจีซวยนะถ้าวาไปใส่ก็เป็นคนดีนะแม่แล้วตอนนี้เฮายูบ้านเกินตอนนี้ถ้าว่าบอนไดนอะหรือว่าอยียงที่ว่ามีอ่าซวยได้หรือว่าห้องหมอได้ที่ว่ามีการแบบว่าปินป่วแบบนี้ถ้มันตอบสนองได้ สวยในน้นำเฮาแนนเนาะหรือว่าจะให้ปีนป่วทางใดทางใดสิกะสวยในน้นำเน่ยผู้เป็นซื้อหนุ่มเดอ้อผู้เป็นซื้อหนุม่มซื้นหนุ่มบ้านเกินใต้เนาะแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วตอนนี้คืออ่าคูก่อรณละนี้เพิ่นกะบบมีเนาะอือบบมีเพิ่นกะเบิ้งกะบบมีแต่ว่าต่างคนต่างบบมีแล้วมาเกิดบัเหตุน้ำกันซึ่งให้ น้องหนุ่มนี่ผู้เป็นเสาหลักของครอบของครัวผู้ที่ว่าเบิงน้องเลี้ยงน้องแล้วก็บเบิงพ่อเบิงแม่ในพานมาหนี่กับน้องหนุ่มก็ถือว่าเป็นเป็นแฮงหนึ่งอายุเพียงสิบเก้าปีใจประเป็นแฮงหนึ่งที่ว่าช่วยครอบช่ว,วยครัวแต่ว่ามาเมื่อน,นี้มาเกิดบัติเหตุแบบนี้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เลยว่ามดทางสู่ก็เลยว่าขอความช่วยเหลือพวกเขามาเพื่อว่าจะดูแลอืมอืมนี่แหละ บาน,นี้ผู้ใดก็เป็ยนจางซี่นอนเมตู้กระเทาสิต้องได้เปลี่ยนแม่ก็ก็อยักให้เป็นส่วนหนึ่งให้เพิ่นได้มีเงินอีกข้างแล้วไปพาลูกเพิ่นไปปีนปัวเนาะหรือว่าเป็นแห้งใดจังซีผู้ใดซอยได้ก็ซอยเพลนแน่เนาะหนึ่งน้ำจิตน้ำใจปัดเป่าซอยกันบรรเทาทุกซอยกัน เออเฮาก็ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ว่าประกอบส่วนน้อยในการไล่นนสดเพื่อทรงข่าวมาช่วยเหลือทานหนึ่งในหันคือเป็นของทานเนาะบุญนั่นเป็นของทานถ้าผู้ใดเฮ็ดผู้ใดกะได้บุญต่อชีวิตค้นไปถึงว่าเ้าสิได้อยู่หรือบ่อยู่นั่นก็คือเป็นบุญของทานเองเนาะ <c oughs> ขอบใจเด้อขอบใจเด้อมีแต่ว่ามืออื่นหันนาสาวอันบัญชีเข้าไปก็ไปไปอัปเดตแล้วก็มาแจ้งแม่เพิ่นว่าได้เท่าใดแล้วก็เขี่ยผ้าไปห้องหมอเด้อค่ะว่าโบมีรถกับเอิญอันพวกเขาได้เขาก็มีรถหับทรงกู้ภัยอยู่สิเออโบต้องโบต้องไปจ้างเด้อ ไปลดไปซวยส่งฟีโบแล้วไปลดก็เพื่อโบให้เฮาอ่อนเสียเวลามาคันว่าบบมีแล้วจึงโทรเอิ้นแล้วก็บอกให้เฮาแล้วบาอันมือเมือนั้นคือใครเพิ่ของเขาออกมาส่งกระห่าเสร็จไหมว่าต้องว่าต้องอันนั้นมีแต่ว่ามีอย่างเราบอกเฮาบอกเฮาเออบอกส่วนไปกระเทาพอมีกรนเทาพอมีเฮาก็บอกบบมีก็ขอเพิ่นกระขอเพิ่นมีเท่าใจเฮาก็ส่วนถ้าใเนาะว่าหมายถึงว่าครูไพ่นี่ โบมีน้ำมันโบมีแออกไก่เเนาะเฮาพอมีพอแล้วพอมีเฮากัดซวยซวยข้าเจ้าเน่เนาะแต่ว่าพี่ข้าเจ้าโผล่ขต้องบ่กอยกาหนูคือเฮานี่ที่ไปโขล่เฮาบุค้าเหมือนกันเนาะแต่ว่าคันพอมีบอกเออเนาะสาเหตุบอกไปเชืยอที่หาแล้วเนาะสาเหตุคืออุบัติเหตุขาเจ้ากระตำแล้วก็โบมีเงินปินปัวอ่ะง่ายๆสรุปง่ายๆอันนี้กะครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่ว่าโบมีแล้วก็โบมีเฮาเฮือนชิยูจังสิ ตอนนี้เขาก็ได้มาเบิงแล้วก็มาฮู้มาเห็นน้ำกันแหละหากผู้ใดที่ว่าอยากมาซอยสิกะอย่าลืมตืออีอย่าลืมพีสันอยากมาซอยกะแชทเข้าเบอร์โทนี้ได้แชทเข้าเบอร์โทของนาา้าสาวคนใดโอ้โทรศัพท์ก็น้าจอ เ <laughs> จ้าของห้างโนร์ลย่าเบียเวองหลายเทอนแล้วโอ้สิสนับสนุนวะเ <laughs> จอขคือแตกเ็น <laughs> ยอ่ะนี่แมนเบรอร์โทนของอันน้าสาวเพดดิ่นสิเนาะอ่ะสำหรับอันนี้ข้าพเจ้ากับมิเตสีได้ลคาคมล้มเนาะผู้ผู้เจบนี่ส<ป>ิบเก้าปีเด้อ สิบเก้าปีซาเป็นลูกสีแล้วเราแซวกันน่ะหมายถึงว่าเราเริ่มตกสนองแล้วมันบอกเพื่อนมันอาจจะค่อยๆดีแบบนี้เราต้องได้ทำการใส่ยุคใส่ยายังเป็นตลอดอาจจะบริการผ่าตัดเองก็ได้แล้วเขาบอกค่อยเซ็กซ์ตะกี้ได้ว่าเราหนึ่งบริกาปากบริกาบอกเปิดทุกอวัยวะ่อ้ยวันนี้มาค่อยๆดีผมเพื่อนไปกวนคืนผมเพื่อนมันมีการยุคพัฒนาการหรือพัฒนาไปอาจจะบริกาถึงขั้นปากเองก็มีเกิดใส่ยาละลายว่าถึงมันมีเลือดเนาะ อันนนี้ไปกสา,จจา,า,าเหตุเหมันอ,อุบัติเหตุแล้วลอ่ะเพิ่นอ่ะหูกกะ่กรณีแมันโบได้ฮับพิชอบอย่างหลายเด้อมีแต่โบมีเงินป่วกันทั้งละอ่าตอนนี้คือพวกเขาสิได้ลาคมล้มถามว่าผู้ใดอยากหู้สาเหตุ เดี๋ยวเขาปิดไลฟ์สดแล้วกลับไปเบิรงคลิปคืนเด้อให้กลับไปเบิรงคลิปคืนเนาะพนเนะพราะว่าตอนนี้มันเลยเวลาของพวกเฮาแล้วเนาะมิแต่ว่าส,สีได้ให้คนเจ็บพักพอแล้วก็สี่สวยเหลือเล็กๆน้อยๆ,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 ๆสี่อะสำหรับคลิปน,นี้เมื่อนี้เฮาก็ได้ลาคุมล้มแล้วลลก็ขอขอบใจทุกคนที่เขาสยอยอาเม่ขอบใจหลายคนได้โอนเข้ามานี่นะหลายแล้วได้ออาอ่าอ่าอ่า อืมอ่ะสำหรับคนทุกคนอา่นก็ขอบใจเนาะแม่กะโบก้าเ่าอย่างไรคนย่าพิ่นให้เอคนชี้ให้เห็นคลิปแต่กามีแต่ให้กบให้เนาะแต่ว่าคลิปนี้ถือว่าบบให้ก็ถือว่าโชคดีไปของกันให้คน่อยปิดไล่สดแล้วได้คอยนะคอยน้ําตาบอบอน้ำตาหงตื้นเออเออโอนซอยแล้วโอนผู้ใดกระซ่งมาโอนซอยแล้วซอยล้วออะ ขอให้มีเงินปินป่วไปไวเดอ้อเขากเ็เฮ็ดได้ซ้ำนี้แหละบุญเอาบุญน้ำกันเดอ้อผู้ใดที่ว่ามาซอยนีก่กะสาธุนำเดอ้อให้เจริญหวงเฮืองหงังมีมีจะความสุขความเจริญทั้นแหละไปอ่าอ่าขอบใจเดอ้อบุญทักษาเดอ้ออ่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเดอ้อสบายดี